อันนี้เยอะเลย ลูกศิษย์ที่ต่างประเทศออสเตรเลียจะเยอะหน่อย นิวซีแลนด์ก็มี อังกฤษอย่างเงี้ยที่อเมริกา แต่อเมริกาเนี่ยจะน้อยหน่อย หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วทำไมยังต้องมาเรียน เพราะด้วยความที่บางครั้งเนี่ยเขาก็เคยลองแล้วแหละ เรียนที่นู่น แล้วบางทีการสอนแบบ academic เป็นภาษาอังกฤษ ศัพท์บางอย่างเขาบอกว่าเขายังไม่รู้เลยว่า teacher พูดมาหมายถึงอะไร ต้องมาแปลกัน 3 ชั้น 4 ชั้น มันทำให้การเรียนมันไม่ flow การฟังเป็นภาษาไทยดูง่ายกว่า และไอ้ที่หลักๆเลยนะที่เด็กๆบอกกันคือเทคนิคของเขาไม่เหมือนกับเทคนิคของครูเจี๊ยบเลย เทคนิคของครูเจี๊ยบคือเป็นเทคนิคที่เหมาะสำหรับเด็กไทย กลไกการเรียนรู้ของเด็กไทย เรียนแบบนี้ครูเจี๊ยบใช้เทคนิคแบบนี้ในการสอน เพราะว่าเวลาครูเจี๊ยบวางหลักสูตรเนี่ยครูเจี๊ยบเน้น student center
เด็กเขาเรียนไปทำไมกันครับ
มีหลายเคส เรียนต่อก็คือเหมือนกับไปอยู่ที่นู่นแล้วจะเข้ามหาลัย ตอนแรกก็นึกว่าจะไปเรียนภาษาก่อน แล้วค่อยสอบ IELTS แล้วค่อยเข้ามหาลัย แต่กลายเป็นว่าพอเรียนภาษาแล้วก็ยังสอบ IELTS ไม่ได้ ยังติดอยู่ที่โรงเรียนภาษา เพราะยังสอบ IELTS คะแนนไม่ผ่านไม่สามารถยื่นเข้ามหาลัยได้ แล้วก็อีกหนึ่งเคสคือวีซ่าทำงาน บางทีเนี่ยคนที่จะทำงานที่นู่น หรือจะสอบเป็น permanent resident ที่นู่นจำเป็นต้องใช้คะแนน IELTS